ZAAB TODAY
คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งฮะเขามาโพสต์เขาบอกว่าเขางงเขาไม่เข้าใจ คือมีคนเนี่ยฮะติดต่อมาทางเพจที่ชื่อว่าสะพานบุญบ้านเพนะครับบอกว่าไม่มีเงินจัดการศพอยากให้ทางเพจเนี่ยช่วยเหลือหน่อย
อืม
เขาก็เลยมีการไประดมทุนในเพจแล้วก็นำเงินมาช่วยทำศพให้กับศพนี้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า ลองฟังที่เขาโพสต์หน่อยหนึ่งนะฮะเขาโพสต์แบบนี้ฮะ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไร แต่ความคิดมันต้องมีกันทุกคนไหมครับ แฮชแท็ก นี่พ่อนะครับ ยกโลงยังไม่ช่วยเลย อ้างว่าศาสนาไม่ให้ยก เก็บกระดูกก็ไม่มา แถมให้เราเอากระดูกพ่อตัวเองไปไหนก็ได้
อืม
เพราะว่าพ่อตัวเองไปอยู่กับพระเจ้าแล้ว แต่ภาระทุกอย่างอยู่กับใครงง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากระดูกพ่อไปลอยให้นะครับ นี่ อยู่ที่ไหนฟะเนี่ย
อืม
เนี่ยฮะ เขาก็มาโพสต์ฮะคนคนนี้ชื่อว่าคุณแมนสะพานบุญนะฮะ ก็คือฉายาเขาคือแมนสะพานบุญบ้านเพ
ค่ะ
นะครับเขาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้ที่ล่วงลับครับอายุ 78 ปี เสียชีวิตที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง จากนั้นญาติของผู้ล่วงลับได้ติดต่อมาขอความช่วยเหลือทางเพจเพราะว่าบอกว่าไม่มีเงินที่จะจัดงานศพ เขาก็เลยมีการระดมทุน เปิดรับบริจาคให้นะฮะสุดท้ายเนี่ยก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งก็เลยตั้งสวดไว้1คืน จนกระทั่งวันที่ 23 กรกฎาคมนะครับก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจนะครับที่วัดแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดระยอง
ค่ะ
เขาเล่าว่า มีญาติครับคุณผู้ชม มีญาติของผู้เสียชีวิตมาร่วมงานแต่ ไม่มีใครช่วยยกโลงเลย
อืม
คือมันจะต้องมีการเคลื่อนรอบเมรุถูกไหม
ตามหลักอะเนาะอืม
ตามหลักศาสนาพุทธ
ใช่ค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าอ่ะโอเคในเมื่อทางญาติบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องศาสนาทำอะไรแบบนี้ไม่ได้ เขาก็แบบเอาก็ยอมเข้าใจกันก็ได้สุดท้ายเขากับชาวบ้านแล้วก็สัปเหร่อก็ช่วยกันทำนะฮะ แต่ที่เขางงก็คือว่า เอาจริงมันก็เป็นพ่อเนาะ
ใช่
มันน่าจะมีข้อยกเว้นหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่มั่นใจ เรื่องของข้อกำหนดของแต่ละศาสนา นะครับ แต่ก็อ่ะเอาละเลยตามเลยก็ทำให้นะฮะ
ค่ะ
จนมาถึงจุดที่เขาไม่เข้าใจก็คือช่วงที่เก็บอัฐิเถ้ากระดูก เขาบอกว่าญาติของผู้ล่วงลับคุณผู้ชมครับ ไม่ยอมมาที่วัด แล้วโทรมาบอกสัปเหร่อว่า ให้สัปเหร่อเนี่ยเก็บไปเลย ไม่มาเอาอัฐิเถ้ากระดูกแล้วนะ ไม่สะดวกเดินทางมา
เอ้า
จะเอาไปฝัง หรือจัดการอย่างใด ก็ทำไปเลย เขาก็งงเลยฮะ
งงด้วยเลย
ว่าเอ๊ะ มัน คือโทษนะ ญาติก็ไม่ใช่อ่ะ แล้วก็มันเหมือนเป็นการผลักภาระให้กับทางนี้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าก็ช่วยเหลือไปแล้วนี่ใช่ไหมอยากให้ช่วยทำศพให้
ค่ะ
ก็ระดมเงินมาให้แล้ว ได้ทำพิธีสวดไปแล้ว ฌาปนกิจศพไปแล้ว เฮ้ยอันนี้มันคือเถ้ากระดูกอ่ะเขาก็งงว่าทำไม ไม่มีใครแบบมาจัดการในตรงนี้
เราก็มองในมุมแบบขอความช่วยเหลือจากทุกคนเนาะทุกคนพร้อมจะช่วยแล้วช่วงสุดท้ายของชีวิตอะทำไมแบบ แต่เราก็ไม่แน่ใจเรื่องศาสนาเหมือนกันนะพี่ก๊อฟเราไม่
นั่นแหละคือประเด็นคือ
รู้เชิงลึกเลยอะ
เราไม่มั่นใจ
อืม
โอเคแหละอาจจะมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าในเคสแบบเนี้ยเหมือนเราไปขอความช่วยเหลือจากอีกที่ที่หนึ่ง
ค่ะ อืม
มันก็น่าจะมีการพูดคุยกันไหมว่าขั้นตอนเป็นยังไงอะไรยังไงคุยกันให้จบ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอมันเริ่มขั้นตอนไปแล้วแล้วก็สุดท้ายก็แบบ อย่างที่เห็นเนี่ยฮะสุดท้ายเขาก็แต่เขาก็เอาอัฐิไปลอยให้นะ
ก็ทำให้
แต่เขาแค่งง ว่าเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่า
แต่ก็น่ารักที่ทำให้นะ
เพราะว่าเป็น อย่างน้อยก็เป็นญาติของเราเป็นพ่อของเรา
ตอนนี้สนใจ อันนั้น13หรือ23นะพี่ เลขบนผ้าสีขาวเมื่อกี้
คุณชมพู่
ไม่อยากรู้ว่าเขาเสียชีวิตวันไหนนี่นานหรือยังหรือว่าอันนี้วันเผาวันไหน
คุณเนี่ยนะ อายุ78ปี ยิ้มอะไร คุณยิ้มอะไรคุณชมพู่
ชอบจังหวะสอง
อะไร
<laughs> เหมือนไม่เห็นด้วยกับน้อง <laughs> แต่ก็แอบใบ้ก๊อกสอง <laughs> อ้าวอย่างน้อยนะผู้มีพระคุณนะเนาะแต่ว่าถ้าเราเข้าใจผิดเรื่องศาสนาก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะพี่สับเปลือเขาคงไม่เข้าใจเหมือนกันแหละก็เลยมาโพสต์ถาม
เอาเป็นว่าเราไม่ก้าวล่วงแล้วกันเรื่องนี้
โอเค
เพียงแต่ว่ามันแค่เป็นคำถาม
ใช่ค่ะ
ของคนคนนี้ที่เขาเอามาโพสต์ถามว่ามันใช่ไหม
ค่ะ อืม
มันเป็นเพราะอะไรหรือว่าใครพอจะตอบเขาได้เขาอาจจะแค่ต้องการคำตอบในเม้นต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเพจของเขา
เราก็มีหน้าที่รายงานนะแล้วก็ขอให้ผู้ตายนะคะไปสู่สุคติอย่างสงบสุขนะคะ
นะครับ ครับ
มาที่เรื่องต่อไปเดี๋ยวนี้พอมีโซเชียลเนาะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันก็มีหลักฐานมันก็มีการโพสต์ถามหาว่าเรื่องนี้ใครจะรับผิดชอบหลายกรณีเนี่ยนะก่อนหน้านี้เนาะอันนี้มาถามเหมือนกันผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม อืม ทำไม
รถ ขับรถไป
อ๋อ
มีคนโบกเธอไปที่ถนนที่ราดยางมะตอยแต่เป็นยางมะตอยที่ยังไม่แห้ง
เฮ้ย พังเลยนะ
ใช่ไหมล่ะเธอก็เลยมาโพสต์ถามว่าเกิดกรณีแบบนี้ใครจะรับผิดชอบไปดูภาพกันค่ะ
อุ้ย
เต็มล้อเลยพี่ก๊อฟเอ้ยนี่ผู้ชายรักรถที่โกรธเลยนะเนี่ย
โอ้โห จะบอกให้ว่านี่แค่ล้อนะ ยังไม่พูดถึงไอ้ใต้รถนะคุณ
ที่มันกระเด็นโดนอะ
โอ้โห อะไรกันเนี่ย
งงมากเนี่ยค่ะวันที่24กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะมีการแชร์ต่อเรื่องราวจากผู้เสียหายท่านนี้ค่ะเขามาโพสต์ไว้บอกแคปชั่นว่าโดนแบบนี้ใครรับผิดชอบคะ
ครับ อืม
ภูเก็ตนี่ขุดทั้งเกาะพนักงานโบกให้ขับบนถนนยางมะตอยที่ยังไม่แห้งแล้วดูสิยางมะตอยติดหนาทั้งล้อเลยใครจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นบางคนอาจจะบอกว่าก็ไปแงะออกก็อะไรนู่นนี่แต่จะบอกว่าอันตรายมากนะคะ
ใช่
เหตุการณ์แบบนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะเพราะว่าอย่างเงี้ยดอกยางมันจะไม่อยู่เลยไง
มันกินเนื้อยางไปแล้ว
ใช่ก็จะไร้ดอกยางแล้วทีนี้ถ้าฝนตกถนนลื่นหรือเบรกกระทันหันเนี่ยค่ะก็อาจจะล้อเนี่ยไม่เกาะถนนแล้วก็ลื่นได้
มันจะถลาย โอ้โห
แต่เขาไม่ควรให้ไปเหยียบเพราะถ้ายังไม่แห้งอ่ะ
โอ้ เปลี่ยนสถานเดียวเลยฮะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนอย่างเดียวเลย
เพราะมันเอาไม้ไปแซะแล้วงัดออกได้ไหมมันแข็งแล้ววะเนาะ
มันกินเนื้อ ยางมันเสียสิแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เกาะถนนน่ะ
แสดงว่าโดนหลายคันนะเนี่ยถ้าโบกไปอย่างเงี้ย
โอ้
ก็ทับไปหลายคันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าขับเร็วอ่ะแรงดีดโดนตัวรถโดนสีเนี่ยโอ้โห
โอ้ โหนี่ถ้าเกิดเป็นรถแบบ แพงๆมากๆนะ
กรี๊ดเลยนะแล้วรถแพงๆล้อหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะ
ใช่
ยางเนี่ย
เนี่ยแค่ธรรมดาก็เครียดแล้วอ่ะสี่เส้นนี่มีเป็นหมื่นนะได้ไหม
ได้ ถึง
เออ
แพงๆก็เกิน
เออ
ต่ำๆมันเส้นละ 6,000 แล้วพี่ตอนเนี้ย
ลำบากต้องผ่อน 0% อีก อะไร
เหนื่อยใจ เด็กๆอะเคยนะบ้านในถนนนะมันจะมีถนนซีเมนต์นะพี่แล้วมันจะเอายางมะตอยลาดล่องๆล่องๆเพื่อมันยาแล้วตอนมันยังไม่แห้งแล้วโดนแดดมันจะพองขึ้นมาเป็นลูกโป่งอะ
เออ ครับ เออ
มันจะพองออกมาเป็นลูกโป่งใช่แล้วหนูก็เอาไม้นั่งจิ้มให้มันแตกโบ๊ะโบ๊ะนี่เด็กต่างจังหวัดแท้ๆ
จริงเหรอ
ไม่มีอะไรเล่นนะคุณผู้ชมจริงๆ
เหรอ
ใช่ยางมันเดือดอะ
มันจะ แล้วมันจะพองเยอะไหม
มันก็พองมาก็เดินหา
เป็นจุดๆเงี้ยเหรอ
ก็เราก็เดินหามาพองเล็กพองใหญ่แล้วแต่เราเอาไม้จิ้มโป๊ะมันก็แตกละลายลงไปโป๊ะเงี้ย
เหรอ
พอมันแข็งก็ไม่เป็นละ เล่นหาอะไรเล่นหนูอะ
ว้าย
หาเด็ดเม็ดอะไรที่ใส่น้ำแล้วมันแตกเป๊ะ
ไม่รู้เรื่องเลยที่มันเป็นเม็ดดำๆเรียวๆหน่อยนะ
ใช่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 
หัวแหลมสองข้างไงนะพอใส่สักแป๊บเดียวมันระเบิดแปะเม็ดมันจะกระจายข้างในวายไม่เคยเล่นเลย
แตะแล้วเป็นเม็ด รู้ดีกว่าเราอีกรายละเอียด <laughs> ต้นหญ้านะเวลามันแผ่ๆอยู่นะมีบางหญ้านะเอามือแตะนะ
อะ
หูบกันหมดเลย
วายไม่เล่นหรอกแค่เป่ามันก็หุบแล้ว
ไป <laughs> แล้วก็ยอมรับซะเถอะว่าแก่ <laughs> ทันเล่นพวกเนี้ย
เออเอาให้มันผ่อนคลายหน่อย
ใช่ค่ะ
เออข่าวมันจะตึงไปนะฮะ
<laughs>
ผมพาไปที่ต่างประเทศข่าวนี้ตึง
อืม
ตึงมากๆฮะ
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์น้ำพุร้อนระเบิดฮะ
อุ้ย
น่ากลัวมากๆคุณผู้ชมครับไปชมภาพเลยดีกว่าเชิญฮะเชิญฮะ นี่ฮะ
อุ้ยแล้วมีคนอยู่ใกล้ๆเลย
นี่คือการระเบิดนะครับ
ว้าย
นี่คือการระเบิดนะฮะย้ำอีกครั้งนะฮะ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ น้ำพุร้อนบริเวณบิสกิตเบซินนะครับ เกิดการระเบิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นอุทยานแห่งแรกของโลกแล้วก็เป็นแห่งแรกของสหรัฐอเมริกา การระเบิดครั้งนี้ครับส่งผลให้สะพานไม้เนี่ยฮะอย่างที่เห็นเนี่ยฮะเขาเอาไว้ให้เดินไปชมวิวไง
ค่ะ
เขาบอกว่าพังเสียหายหมดเลย ประชาชนนักท่องเที่ยววิ่งหนีตายกันจ้าละวันนะฮะเคราะห์ดีว่าไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปประเมินความเสียหายแล้วก็ตรวจสอบสาเหตุ ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ปรากฏว่าเขาวิเคราะห์ว่าแบบนี้ฮะ
ยังไงคะ
มันน่าจะเป็นปรากฏการณ์การระเบิดจากความร้อนใต้พิภพ
อุ้ยแล้วดูที่
เกิดขึ้นจากอะไรชมพู่มันเกิดขึ้นเนื่องจากชั้นน้ำใต้ดินได้ไปสัมผัสกับความร้อนใต้พิภพที่สูงกว่า
อะไรคะ
200 องศาเซลเซียสอย่างรวดเร็ว
ว้าย
ทำให้เกิดแรงดันมหาศาลฮะไปผลักดันให้น้ำและชั้นโคลนดินอย่างที่เห็นเนี่ยมันพุ่งขึ้นเห็นไหม
ค่ะ เนี่ยเป็นสีดำๆขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่น้ำอย่างเดียวนะ
มันเกิดขึ้นกระทันหัน
ค่ะ
แล้วมันก็เลยเกิดการระเบิดตัวขึ้นมานะฮะแต่ว่าทางอุทยานย้ำนะฮะว่าการระเบิดครั้งนี้ไม่ได้บ่งชี้ว่าจะมีการเกิดการปะทุของภูเขาไฟแต่อย่างใดนะ
โอ้หลายคนก็กลัวนะ
มันเป็นแค่เป็นเหมือนแบบเหตุการณ์ธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้
ฉับพลัน ค่ะ แต่น้ำร้อนบ่อน้ำร้อนนี่ความร้อนเขาร้อนมากนะที่บางประเทศไปญี่ปุ่นเงี้ยเอาไปต้มไข่อ่ะเอาใส่แป๊บเดียวสุก เลยคิดดูนี่ระเบิดมาแล้วหนูเห็นนะมีเด็กตัวน้อยวิ่งตามหลังท้ายแถวอะเกือบไม่ทันนะ
ใช่ โอ้ โหน่ากลัวน่ากลัวมากๆเลยอะ
ใช่หลายคนก็กังวลไงเวลาเราอ่านข่าวภัยพิบัติจากธรรมชาติหลังๆอะพี่ก๊อฟ
ฮะ ฮะ
ไอ้นู่นเกิดไอ้นี่เกิด เฮ้ยจะเกิดอะไรต่อเนื่องไปขนาดไหนก็ไม่รู้นะคะ
ก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเวลาไปไหนมาไหนก็ตาม
จริง
ป้องกันไว้ก่อน
แล้วก็คนละไม้คนละมือรักธรรมชาติกันให้มากขึ้นคนละนิด
เผื่อไว้ก่อน
ก็ยังดี แต่ก็ยากกันเนาะเพราะเราก็รบกวนเขามานานแสนนานถึงเวลาเขาก็เอาคืนเราบ้าง
นะฮะ โอ้เอาคืนเยอะแล้วล่ะไม่บ้าง
เอาคืนเยอะแล้วเนี่ยต้นไม้ไม่มีละนะคะอ่ะ
ครับ อ่ะ
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามาดูให้มีรอยยิ้มปิดท้ายกันค่ะกับสีสันโซเชียลค่ะ
พักก่อนนะ ครับ